เรื่องปัญหาของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกปัญหาหลักเลยก็คือคนไข้ไม่ยอมมาตรวจ คนไข้รู้สึกว่าอายไม่อยากมาตรวจภายใน จริงๆถ้าตรวจเนี่ยเรามีวิธีการตรวจที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถตรวจเจอได้ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นมะเร็งนะคะ ต้องขออธิบายก่อนถึงเรื่องการตรวจโดยทั่วไปที่เราใช้ตรวจนะคะ ถ้าเป็นปกติแล้วการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็จะเป็นการตรวจโดยที่คุณหมอใส่อุปกรณ์เข้าไปทางช่องคลอดนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์เก็บเซลล์บริเวณปากมดลูกออกมาส่งตรวจนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเราก็พัฒนามาเป็นวิธีการที่ตรวจหาไวรัส เอช พี วี นะคะ หรือ Human Papilloma Virus เนื่องจากเราทราบว่าตัวไวรัส เอช พี วี เนี่ยมันเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนะคะ พอตรวจหาไวรัสความไวของการตรวจหาตัวเซลล์ปากมดลูกผิดปกติเนี่ยมันก็ไวมากขึ้นนะคะ เรื่องของวิธีการตรวจวิธีใหม่เนี่ยนะคะ หรือการตรวจด้วยตัวเองเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากนะคะ ก็คือโดยที่จะมีอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เราจะให้คนไข้เนี่ยเอาไปใส่เข้าไปในช่องคลอดของตัวเองนะคะ แล้วก็เอาออกมาแล้วก็มาส่งตรวจนะคะ โดยที่ก็จะส่งไปทางห้องแลบแล้วก็ส่งตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ จริงๆวิธีนี้เนี่ยถ้าเป็นต่างประเทศหรือแม้กระทั่งที่เมืองไทยเนี่ยสามารถให้ทำที่บ้านแล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าในโครงการของเราวันนี้ก็จะยังให้มาตรวจที่โรงพยาบาลก่อน เนื่องจากจะได้ง่ายในการเก็บสิ่งส่งตรวจส่งทางห้องแลบค่ะ โดยโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเฉลิมพระเกียรติด้วยการตรวจหาไวรัส เอช พี วี ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเราได้รับสตรีอายุ ยี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเข้าร่วมการตรวจคัดกรองโดยทั้งสองวิธี ทั้งวิธีการตรวจด้วยแพทย์และการตรวจด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งได้รับความสนใจจากสตรีที่เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากค่ะ
ปีนี้ค่ะเป็นปีที่เริ่มมีการเปิดให้ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก และก็มีการนำการตรวจสอบแบบใหม่นะคะโดยการทดสอบด้วยตนเองนะคะซึ่งจะเรียกว่า self sampling นะคะคนไข้เนี่ยสามารถตรวจได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องพบแพทย์นะคะซึ่งจะมีวิดีโอนะคะสาธิตการวิธีการตรวจนะคะและผลก็คือค่อนข้างเที่ยงตรงนะคะน่าค่อนข้างน่าเชื่อถือนะคะประมาณสองสัปดาห์ก็สามารถถามทางไลน์นะคะสแกน คิว อาร์ Code จะสามารถติดตามช่องทางทาง Facebook ก็ได้อะค่ะสอบถามได้ด้วยตนเองนะคะไม่ต้องมาพบแพทย์ได้นะคะ
ก็จริงๆแล้วค่ะมีน้องอะค่ะทำงานอยู่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่แล้วน้องก็ส่งลิงก์มาให้บอกว่าให้มาตรวจลองมาตรวจเธอไม่เคยตรวจเลยมาซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตรวจเองไม่น่ายากเพราะมีแบบเหมือนเจ้าหน้าที่พยาบาลค่ะเขาคอยบอกขั้นตอนอย่างคนไม่เคยตรวจก็รู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้นนิดนึงแต่ว่าพอแบบพอทำด้วยตัวเองเนี่ยมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราจะกะน้ำหนักถูกเราจะแบบ เออมันจะแบบไม่ได้เจ็บหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาจริงๆค่ะเจ็บน้อยกว่าสวอปจมูกค่ะ <laughs> ก็คือด้วยด้วยความเราเป็นคนไข้ของที่นี่เราคิดว่าแบบค่อนข้างมั่นใจเลยเพราะว่าเราคิดว่าบุคลากรนะคะของทางโรงพยาบาลค่อนข้างจะแบบเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญ
ง่ายมากเพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้ความรู้แล้วก็ดูวิดีโอก่อนที่จะไปตรวจด้วยตนเองค่ะก็เลยสามารถทำได้ราบรื่นดีค่ะคิดว่าน่าน่าจะทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะชอบวิธีนี้ค่ะเพราะว่าตรวจด้วยตัวเองก็ไม่ต้องไม่ต้องมาโรงพยาบาลไม่ต้องรบกวนผู้อื่นแล้วก็เป็นส่วนตัวดีค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่ามันมันได้ใช้หรือว่ามันได้ มันได้ใช้เองในอนาคต น่าจะได้ตรวจบ่อยๆอ่ะที่สำคัญคือคนที่เขากลัวหมอกลัวอายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เข้ามาได้ตรวจแบบนี้บ่อยๆอะค่ะ
ไม่เคยค่ะ ไม่ได้คิดเลยแต่ว่าด้วยความที่คุณแม่เป็นมะเร็ง เราก็เลยทำให้เรารู้สึกเริ่มกลัว <laughs> แล้วเราก็ประกอบกับอายุที่เยอะขึ้นด้วย ก็เลยทำให้เราแบบ กล้าที่จะต้องตรวจอะค่ะ ก็รู้สึกสบายและรู้สึกเป็นส่วนตัวอย่างที่เราต้องการ แล้วก็แผ่นแล้วก็คำแนะนำก็มีพร้อม
ที่ผ่านมาไม่เคยตรวจเลยเพราะว่าไม่กล้าตรวจอายคุณหมอ เป็นคนไข้ของจุฬาอยู่แล้ว แล้วก็มีไลน์ของโรงพยาบาลจุฬาก็เห็นมีประชาสัมพันธ์ว่ามีการตรวจด้วยตัวเอง อันนี้พอเห็นตรวจด้วยตัวเองก็เลยลองตรวจดู วิธีตรวจก็คล้ายๆตรวจโควิดก็ค่อนข้างสะดวกสะดวกอะไรดีอะค่ะ ถ้ามีวิธีที่ง่าย ๆ แล้วก็ ไม่ต้องมาตรวจกับคุณหมอก็จะมีหลายคนที่กล้าตรวจ ขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาค่ะที่มีวิธีตรวจแบบนี้ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนก็ไม่กล้าตรวจ
ก็ขอบคุณ บุคลากรทุกท่านเลยละกันเนาะที่แบบทำงานกันอย่างหนักแล้วก็แบบมีโครงการดีๆออกมาค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักจริงๆ
ชวนเชิญทุกท่านนะคะมาตรวจมะเร็งปากมดลูกค่ะตรวจได้ง่ายค่ะตรวจได้ตัวเองทุกคนนะคะอยากให้โรงพยาบาลจัดโครงการดีๆอย่างนี้อีกต่อไปค่ะ
ต้องขอบคุณมากค่ะที่ให้มาทดลองการตรวจภายในแบบใหม่ที่ไม่เคยได้ทดลองแล้วก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกกล้าที่จะมาก็เลยได้มาทดลองแบบนี้ก็รู้สึกดีอะค่ะ
ก็ขอบคุณโรงพยาบาลจุฬานะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอก โดยเฉพาะคนที่อยากจะต้องการตรวจด้วยตัวเองเนี่ยค่ะ ได้รับการตรวจ แล้วก็มีการมีไกด์ไลน์มีคำแนะนำที่อย่างถูกต้อง แล้วก็ได้รับการบริการที่ดีค่ะ
คลินิกนรีเวชกรรมของเราและโครงการพิเศษนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ จะได้รับเกียรติจากประชาชนทั่วไปนะคะ ได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ในทุกๆปีที่ทางโรงพยาบาลจุฬาของเราจัดขึ้น ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านประชาชนทุกท่านนะคะ ที่มารับบริการนะคะ ขอให้ท่านแข็งแรงปลอดภัยทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สำหรับสตรีท่านใดที่ต้องการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยทั่วไปหรือว่าต้องการปรึกษาปัญหาทางนรีเวชนะคะสามารถพบแพทย์ได้ที่คลินิกนรีเวชอาคารภปลชั้นเจ็ดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ